สวัสดีครับ วันนี้ผมนายภัทรพลแจ้งสาร หรือว่าปอน วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอธิบาย เกี่ยวกับ หน้ากากอนามัยนะครับ ซึ่ง การพูดครั้งนี้นะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งในรายวิชารป213 สารสนเทศเพื่อการบริหารภาครัฐ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพูดด้วยกันใน 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 นะครับก็คือ ทำไมเราต้องใช้หน้ากากอนามัย
Got some kick.
ในชีวิตประจำวัน หัวข้อที่ 2 นะครับก็คือ ในปัจจุบันนะครับมีหน้ากากอนามัยกี่ประเภท และแต่ละประเภทมีประสิทธิภาพ การใช้งาน หรือข้อดีข้อเสียอย่างไร และสุดท้ายนะครับก็คือการได้รับรองมาตรฐาน จาก สากล เพื่อเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจในการซื้อในฐานะผู้บริโภคครับ ซึ่ง ถ้าเราพูดถึงนะครับว่าทำไมเราต้องใช้หน้ากากอนามัยในชีวิตประจำวัน แน่นอนนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เราทุกคนล้วนมีหน้ากากอนามัยเป็นเครื่องประดับติดตัวกันทุกคนไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหน ไม่ว่าเราจะออกไปทำกิจกรรม activity อะไรก็ตาม เราก็ต้องพกหน้ากากอนามัยไว้บนหน้าหรือในกระเป๋าตลอด อย่างในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะครับ ก็ทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพของตนเองมากขึ้น โดยที่ณเวลานั้น ทั่วโลกกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขต่างๆ ก็ได้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคในฐานะเรา ที่อยู่บนโลกว่าเราจะมีการป้องกันกับเชื้อโรคเหล่านั้นได้อย่างไร ซึ่งเขาก็แนะนำว่าหน้ากากอนามัยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราปราศจากเชื้อโรคได้ <coughs> ซึ่งณปัจจุบันนะครับ เวลานี้เนี่ย เราเองก็ยังใส่กันตามปกติ และโดยในช่วงนี้นะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของ
Got some kick.
มลพิษทางอากาศในช่วงที่อากาศแปรปรวน มีฝุ่นละอองอย่างมากที่เกิดขึ้น ทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือในกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาล ทั้งเหตุเกิดจากธรรมชาติ ภาวะโลกร้อน หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาจนทำให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ หน้ากากอนามัย จึงเป็นตัวเลือกหนึ่งของผู้บริโภคที่เราทุกคนสามารถจับต้องได้ เพราะจะช่วยในการป้องกันในการแพร่กระจายเชื้อโรคให้กับผู้อื่น รวมถึงป้องกันการติดเชื้อจากผู้อื่นด้วยเช่นกัน ป้องกันฝุ่นละอองจากมลพิษ ทางอากาศ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ โดยปัจจุบันนี้เองนะครับ หน้ากากอนามัยเนี่ยมีตัวเลือกให้เราเยอะมากๆ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้าน ขายของทั่วไป ร้านขายยา ห้างสรรพสินค้า หรือตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหน้ากากอนามัยในปัจจุบันมีเยอะมากๆ มีให้เราเลือกซื้อ มีให้เราหา อย่างเยอะมากๆ และรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเลือกในยุคปัจจุบันที่คนมักจะชอบซื้อ ซึ่งถ้าเราเองมองย้อนไปในช่วงของการมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในช่วงระยะเวลาแรกๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหน้ากากอนามัยหรือแมสเนี่ยเป็นที่ต้องการของผู้คนจำนวนมากทั่วโลกเลยทีเดียว รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ที่เขามีความจำเป็นต้องใช้หน้ากากอนามัยในการทำงาน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า มันเป็นช่วงที่หน้ากากอนามัยเนี่ยขาดตลาดเยอะมากๆ เพราะว่า มีเรื่องของที่มากกว่าอุปทาน ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าหน้ากากอนามัยก็ยังจำเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ปัจจุบันมีหน้ากากอย่างเยอะมากๆนะครับ เราจะมาพูดถึงการเรื่องของประเภทของหน้ากากอนามัยในปัจจุบันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง และแต่ละอย่างมีคุณสมบัติ มีข้อดีข้อเสียยังไง เรามาดูอันที่เรามาฟัง อันแรกกันเลยนะครับ ก็คือ หน้ากากอนามัย N95 อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคุ้นหูกันบ้างนะครับว่า N95 เนี่ยมีลักษณะเป็นรูปแบบแมสหรือหน้ากากเป็นอย่างไร ซึ่งหน้ากาก N95 เนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคได้ค่อนข้างสูง บางรุ่นนะครับก็จะมีวาล์วระบายอากาศหายใจได้สะดวก ช่วยระบายความร้อน แต่ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ และเชื้อโรคขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน ใช้งานได้สูงสุด 2-3 วัน แต่ถ้าเปลี่ยนได้ทุกวันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หน้ากาก N95 เนี่ยอาจจะทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวกนัก แล้วก็ไม่ควรใส่ขณะออกกำลังกาย และที่สำคัญ หากไม่ใช่แบบที่ซักไม่ได้ก็ไม่ควรนำมาซักนะครับ เพราะประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไป อันที่2นะครับก็คือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือว่าหน้ากากแบบทั่วไป ซึ่งหน้ากากอนามัยแบบนี้ก็เป็นที่นิยมใส่กันมากเพราะหาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไป ราคาไม่แพงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยด้านหนึ่งเป็นสีเขียวหรือสีฟ้าทำด้วยกระดาษ 3 ชั้น ข้อดีก็คือสามารถป้องกันเชื้อโรคที่ปนเปื้อน มากับละอองน้ำมูกหรือน้ำลายได้ แต่อายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ เพราะว่าใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง และที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงเสมอว่าแม้สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ไม่ได้ป้องกันแบบ 100% นะครับ อันที่3นะครับก็คือหน้ากากอนามัยแบบคาร์บอน หน้ากากประเภทนี้เนี่ยด้านหนึ่งจะเป็นสีเทา ประสิทธิภาพก็ไม่ต่างจากหน้ากากอนามัยแบบทั่วไปเลย แตกต่างกันที่เยื่อชั้นคาร์บอนที่จะช่วยกรองกลิ่นได้มากกว่า มีความหนาเส้นใย4ชั้น ข้อดีก็คือสามารถกรองเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 95% ถ้าสวมทับกันเนี่ย2แผ่นก็สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาด 3 ไมครอน ได้กว่า 89% สามารถที่จะป้องกันฝุ่นแบบทั่วไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นหน้ากากฟองน้ำซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเหมือนกัน ที่ผลิตจากโพลียูทีเรนคาร์บอนสำหรับการกรองอากาศโดยเฉพาะสามารถซักทำความสะอาดได้ แห้งเร็ว พับเก็บก็ไม่ยับคืนรูปทรงได้แบบเดิม ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันนะครับก็สามารถป้องกันฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็ก และเกสรดอกไม้ได้ครับ ครับแล้วเรามาต่อในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือ การเลือกซื้อจากมาตรฐานการรับรองทางสากล ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า หน้ากากอนามัยเนี่ยมีเยอะบางทีเนาะ มันมีของปลอมของแท้ของเทียมของจริงเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องจากอะไร วันนี้เราจะมาบอก 6 ข้อในการดูการรับรองทางมาตรฐานนะครับ 1. บรรจุภัณฑ์ต้องได้มาตรฐาน ต้องมีแหล่งผลิต แหล่งนำเข้า วันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับ 2. ไม่มีกลิ่นสารเคมีหรือกลิ่นพลาสติก หากหน้ากากอนามัยที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยเมื่อขยี้จะไม่มี ละอองฟุ้งออกมา และไม่มีกลิ่นของสารเคมีหรือกลิ่นพลาสติกเวลาสวมใส่ 3. นะครับ หน้ากากอนามัยที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะไม่มีรอยตำหนิ รอยเปื้อน เพราะนั่นอาจเกิดจากการนำหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว มารีดซักและนำมาบรรจุขายใหม่ ซึ่งอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ 4 นะครับ มีแผ่นกรองเมื่อตัดหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ย เราจะตัดออกมาดูว่าถ้าหากของที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยจะมีแผ่นกรองอยู่ด้านใน แต่หากเป็นของที่ไม่ได้มาตรฐาน จะไม่มีแผ่นกรองอยู่ข้างใน แม้จะทำออกมาหลายชั้น แต่ก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ 5. สามารถกันน้ำ หยดน้ำ และละอองน้ำซึมเข้าหน้ากากได้ ให้เราลองหยด
Gets kick.
น้ำลงบนหน้ากาก ถ้าซึมแปลว่าหน้ากากนั้นไม่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัส หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบด้านในด้วยว่ามีแผ่นกรองหรือไม่ และข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่ 6 ต้องมีใบเอกสารรับรองหรือเครื่องหมายการรับรองต่างๆ เช่น มอก.หรือ ISO 13485 ที่หมายถึงระบบมาตรฐานการจัดการด้านคุณภาพ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบพัฒนาผลิตขายเครื่องมือทางการแพทย์ครับ ครับ ดังนั้นนะครับ ทุกคนก็ควรหันมาสนใจเกี่ยวกับการเลือกซื้อ สนใจในสภาพแวดล้อมต่างๆ ว่าตัวเราเองอยู่ในพื้นที่อันตรายหรือเปล่า ถ้าใช่ เราก็ควรป้องกันก่อนที่จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพเรา ไม่มากก็น้อย และที่สำคัญหมั่นตรวจเช็คสุขภาพของตนเองกันด้วยนะครับ และวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังครับ ขอบคุณครับ